คือเรื่องนี้มีตัวเอกอยู่พระเอกหนึ่งคนคือไมโตคอนเดรีย แล้วก็มีนางเอกเนี่ยมีพี่น้องเป็นสามใบเถา แต่นางเอกเป็นน้องคนเล็ก โอเคไหมเหมือนละครหนึ่งเรื่องเลย ตัวนี้เป็นตัวเอกน้องเพราะอะไร เพราะนี้เป็นออร์แกเนลพิเศษต่างชาวบ้าน ข้อสอบจะชอบมากอะไรที่ไม่เคยเหมือนชาวบ้าน น้องต้องรู้ไมโตคอนเดรียต่างชาวบ้านคือมีเยื่อหุ้มสองชั้น เห็นไหมชั้นไฮโซ ฉันมีเยื่อสองชั้นนี่ดูภาพ เป็นไงเยื่อสองชั้น ชั้นนอกชั้นใน โอเคไหมคะ ไมโตคอนเดรียนะมีเยื่อสองชั้น โอเคไหมอันนี้ต่างชาวบ้านเลยนะ เยื่อสองชั้น และสมบัติมันคล้ายกับเซลล์เซลล์หนึ่งเลย แต่เป็นเซลล์โปรคาริโอตหรือเซลล์แบคทีเรีย คือถ้าน้องเอาเซลล์แบคทีเรียมาหนึ่งเซลล์ เอาไมโตคอนเดรียมาวางคู่กัน เปรียบเทียบเนี่ยคล้ายกันมาก โอเคไหมสมบัติไม ไมโตคอนเดรียเนี่ยเหมือนเป็นแบคทีเรียที่มาอยู่ในร่างกายเรา คือเป็นโปรคาริโอตที่อาศัยอยู่ในเซลล์ของเราเลย รู้ใช่ไหมว่าแบบโปรคาริโอตเป็นคำเรียกของแบคทีเรีย เป็นคำเรียกของเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียส เป็นเซลล์ชั้นต่ำ โอเคไหมเซลล์ที่มีนิวเคลียสเช่นพืชหรือสัตว์ เราจะเรียกว่าเซลล์ ยูคาริโอต ยูคาริโอตเนี่ยก็คือเป็นคำแทนเรียกของเซลล์พืชเซลล์สัตว์คือเซลล์ชั้นสูง โปรคาริโอตเป็นคำเรียกของเซลล์ชั้นต่ำที่ไม่มีนิวเคลียส อันนี้คือไม่มีนิวเคลียส อันนี้นะ N กลมเนี่ยคือนิวเคลียส ก็คือแบคเท่ากับแบคทีเรีย กับพี่น้องของเขาก็คือสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียว สรนงกขนะน้องนะ สาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียว โอเคไหมสรนงกขโอเคไหมสองตัวนี้เป็นพี่น้องกัน โอเคไหมคะ ไมโตคอนเดรียเนี่ยมีเยื่อสองชั้น เหมือนเป็นแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายเราเลย โอเคไหมมีสมบัติเรียงมันเลย พบไรโบโซมแบบ เจ็ดสิบ เอส มีสารพันธุกรรมเป็นของตัวเอง พวกนี้สำคัญ ตรงนี้นะคะ อันนี้กาดอกจันไว้พวกนี้ ออกข้อสอบบ่อย นี่คือฝั่งนี้ไมโตคอนเดรีย หน้าที่หลักของไมโตคอนเดรียพระเอกของเราทำที่สร้างพลังงานที่เรียกว่า เอ ที พี โอเคไหมอันนี้สร้างพลังงานคือสร้าง เอ ที พี ตรงนี้กานี้สร้าง เอ ที พี นะคะเน้นสร้าง เอ ที พี โอเคไหมสร้าง เอ ที พี คือสร้างพลังงาน ทีนี้มาดูฝั่งนางเอกของเราบ้าง นางเอกของเราน้อง แต่มีหน้าที่เสริมด้วยนะ ไปดูมานะหน้าที่เสริมของเขานะคะ นะ สำหรับนางเอกของเราเนี่ยมีพี่น้องสามมีพี่น้องอีกสองคนเป็นสามใบเถา คือคลอโรพลาสต์คือนางเอกของเรา โอเคไหมแต่พี่พี่ขอพูดพี่น้องเขาก่อนคือลิวโคพลาสต์กับโครโมพลาสต์พูดตามสีเนาะลิวโคแปลว่าขาว สังเกตสิ คนเป็นลิวคีเมีย ลิวคีเมียก็ลิวโคใช่ไหมลิวคีเมียคือมะเร็งเม็ดเลือดขาวถูกไหมเล่นลิวโคน้องจำได้ว่าขาว โอเคไหมลิวคีเมียคือมะเร็งเม็ดเลือดขาวลิวโคพลาสต์ก็คือเม็ดสีที่เก็บสีขาวทำที่เก็บแป้ง แป้งก็มีสีขาวถูกไหมมันก็เลยมีสีขาว ส่วนคำว่าโครโมพลาสต์มาจากคำว่าโครโม โครโมแปลว่าสี แปลว่าสี chromo โครโมพลาสต์ก็คือถุงที่มีหลาย ๆ สี ยกเว้นขาวกับเขียวทำหน้าที่เก็บเก็บสีต่าง ๆ ให้พวกกลีบดอก โอเคไหมเวลาดอกไม้จะมีสีต่าง ๆ เนี่ยเก็บไว้ที่โครโมพลาสต์สองตัวนี้ไม่โดดเด่น แต่คนนี้โดดเด่นคือคำว่าคลอโรพลาสต์คลอโรเนี่ยหมายความว่าคำว่าคลอรีนก๊าซคลอรีนเป็นก๊าซที่มีสีเขียว นั้นคลอโรจึงแปลว่าสีเขียวคลอโรพลาสต์เนี่ยเป็นถุงสีเขียวข้างในบรรจุคลอโรฟิลเอาไว้ โอเคไหมคะหน้าตาน้องต้องรู้เลยว่าหน้าตาอย่างนี้ สมบัติเหมือนไมโตคอนเดรียเลยคือคล้ายโปรคาริโอตโอเคไหมคล้ายโปรคาริโอตโอเคไหมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือมีเยื่อสองชั้น แล้วก็มีถุงเขียวๆเนี่ยเรียงเป็นเหมือนเหรียญ แต่เขียวๆไม่ได้อยู่คนเดียว ถุงเขียวหนึ่งถุงเขียวเนี่ยจะเรียงตัวกันเป็นตั้งๆถุงซ้อนกันเป็นตั้งโอเคไหมคะถุงเนี่ยจะซ้อนกันเป็นตั้งแล้วก็เรียงเป็นตั้งแล้วก็มีหลายๆตั้ง โอเคไหมถุงเขียวๆหนึ่งถุงเรียกว่าไทลาคอย รวมเป็นตั้งเรียกว่ากรานุ่ม หลายๆตั้งเป็นพหูพจน์ก็ต้องเป็นกราหน้าโอเคไหมเพราะเป็นภาษาละตินภาษาละตินเราไม่เติม s นะคะก็เราก็บอกกรานุ่ม อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องกราหน้าโอเคไหมงั้นตรงนี้เพราะฉะนั้นข้อสอบชอบถามมากก็ถามว่าคลอโรพลาสต์เขียวตรงไหน เขียวตรงไทลาคอยกรานุ่มกราหน้า โอเคไหม โอเคไหมแต่เยื่อสองชั้นเขียวไหม ไม่เขียวนะอย่าเผลอตอบเชียวนะอย่าเผลอตอบนะ เยื่อสองชั้นไม่เขียวเขียวเฉพาะข้างในเขียวเพราะมีคลอโรฟิล โอเคไหม สองภาพนี้เป็นภาพที่เป็นตัวแทนของอิเล็กตรอนไมโครสโคปในไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์เห็นไหมขีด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 ตั้ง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 ก็คือกรานุ่มถูกไหมหลายๆตั้งก็คือกราหน้าเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยแทนเดียวกัน เห็นไหมเห็นภาพไหม ถ้าข้อสอบออกภาพนี้ตอบได้ไหมว่ามันคืออะไร ตอบได้ไหม ได้นะคือคลอโรพลาสต์และถ้าไมโตคอนเดรียน้องจะรู้ว่าไมโตคอนเดรียเนี่ย ผิวชั้นในของเขาจะเป็นไงคะอยากไปอยากมาเพราะฉะนั้นถ้าเห็นอะไรอย่างบางอย่างที่เป็นกลมๆแล้วข้างในอยากไปอยากมาเงี้ยต้องตอบว่า ไมโตคอนเดรียโอเคไหมคะสองภาพนี้ยังไม่เคยออกข้อสอบถ้าคราวนี้ออกถามน้องต้องบอกเลยว่าภาพนี้เป็นภาพอิเล็กตรอนไมโครสโคปของไมโตคอนเดรีย และภาพนี้เป็นอิเล็กตรอนไมโครสโคปของ คลอโรพลาสต์ต่อจากนั้นค่ะน้อง เราเรียนไปครบไปเรียนไปละแปดอย่างละ อย่างที่เก้าน้องอย่างที่เก้าอย่างที่เก้าอย่างที่เก้าคือเป็นโครงสร้างของเซลล์ที่เรียกว่า cytoskeleton โอเคไหมคะมีสาม site microtubule intermediate filament แล้วก็ microfilament แปลตามตัวน้องไมโครแปลว่าเล็ก tubule แปลว่าท่อจึงแปลว่าท่อเล็กท่อที่มีขนาดเล็ก intermediate แปลว่าตรงกลาง filament แปลว่าสาย สายขนาดกลาง แล้วก็ microfilament ก็คือสายขนาดเล็กตามขนาดเลย microtubule tubule แปลว่าท่อก็ต้องใหญ่สุดเป็นท่อ ท่อขนาดเล็ก โอเคไหมใหญ่สุด รองลงมาคือ intermediate filament ก็คือสายขนาดกลาง และเล็กสุดก็คือ microfilament คือสายขนาดเล็ก สามตัวนี้จะประกอบกันเป็นเสาเป็นโครงสร้างของเซลล์ ถ้าเปรียบว่าเซลล์เหมือนห้องประชุมนี้ ไอ้สามตัวนี้ก็คือเสาต่างๆ แต่เสามีหลายขนาด เข้าใจปะ น่าแต่เสาแต่ละขนาดก็จะทำหน้าที่เฉพาะ โอเคไหมคะ แต่ตรงนี้ที่น้องต้องรู้ก็คือว่ามันจะมีอวัยวะพิเศษที่เช่นการเคลื่อนที่ เช่น cilia flagella โอเคไหมพวกนี้จะเกิดจาก microtubule ทั้งหมด cilia flagella basal body แล้วก็ centriole จะเป็นการเอา microtubule หนึ่งแท่ง หลาย ๆ แท่งมามัดรวมกันเป็นมัดแบบพิเศษ โอเคไหมเพื่อเพิ่มความแข็งแรง โอเคไหมซึ่งน้องต้องรู้ว่าการจัดเรียงตัว microtubule เป็น cilia เป็น flagella เป็น basal body และเป็น centriole เนี่ยจัดยังไง มันจะมีสูตร นะคะ ซึ่งพี่ดูภาพเลย นะ ถ้าน้องดูอันนี้ cilia หรือ flagella ถ้าน้องดูการจัดเรียงตัว microtubule จะเป็นเก้าบวกสองเท่ากับยี่สิบ หมายความว่ามันมี เก้า กลุ่มกลุ่มละ สอง แท่ง และบวกตรงกลางอีก สอง แท่งเป็น ยี่สิบ เห็นไหมเก้ากลุ่ม กลุ่มละ สอง แท่ง microtubule และตรงกลางอีก สอง รวมเป็น ยี่สิบ อันนี้เป็นลักษณะของ cilia กับ flagella จะเรียกว่า cilia ก็เมื่อต่อเมื่อเส้นนั้นมีขนาดสั้นๆ และมีจำนวนเยอะๆ เรียก cilia โอเคไหมแต่ถ้าเส้นนั้นมีเส้นเดียวและยาวๆ จะเรียกว่า flagella โอเคไหมซึ่งจะพบในสิ่งที่แตกต่างกัน โอเคไหมน้องควรไปทวนด้วยนะคะว่าอะไรพบ cilia อะไรพบ flagella มีสิทธิ์ออกได้ แต่น้องต้องรู้ว่าทั้งสองนี้โครงสร้างเหมือนกันคือเก้าบวกสองเท่ากับ ยี่สิบ แต่ถ้าเป็น basal body basal body เนี่ยจะเป็นเก้าบวกศูนย์เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เพราะมันเรียงเป็น เก้า กลุ่มกลุ่มละ สาม แท่ง ตรงกลางไม่มี เก้าบวกศูนย์เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เป็นหน้าที่เป็นโครงสร้างของ centriole กับ basal body และก็ตัวนึงถ้าน้องจำได้ ถ้าน้องเป็นเด็กดีเชื่อที่พี่พูดไปดูโครงสร้างแบคทีเรียน้องจะเห็นเป็น flagella ออกมา เห็นไหม โอเคไหมคะเห็นเป็น flagella ออกมา แต่น้องต้องรู้ว่า flagella ของแบคทีเรียไม่ใช่เป็นเก้าบวกสองเท่ากับ ยี่สิบ โอเคไหมกาดอกจัน flagella ของแบคทีเรียไม่ใช่เก้าบวกสองเท่ากับ ยี่สิบ ของ microtubule ไม่ใช่ โอเคไหมคะกาดอกจันในตารางก็มีในภาพก็มีเน้นย้ำว่าข้อสอบอาจจะหลอกตรงนี้ได้ โอเคไหมคะและก่อนจะจบเรื่องเซลล์ พี่สรุปแยกระหว่างโปรคาริโอต ยูคาริโอตพืชยูคาริโอตสัตว์เอาไว้ให้โอเคไหมต่อมาเนาะเมื่อน้องเรียนโครงสร้างของเซลล์เสร็จแล้วจะเข้าสู่หัวเรื่องที่สองคือการเคลื่อนที่ระดับเซลล์และการสื่อสารระดับเซลล์สองหน้านี้ให้น้องกาดอกจันให้ดีๆ ข้อสอบยุคใหม่ชอบมากๆเป็นหัวเรื่องในหนังสือกระทรวงจะเขียนเรื่องนี้ไว้ละเอียดมาก แต่คนอื่นไม่ค่อยสอนกัน เพราะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ๆ การเคลื่อนที่ระดับเซลล์น้อง น้องหลายคนจะตั้งคำถามพี่ว่า เฮ้ย เรื่องนี้ยากมากเลยค่ะพี่ หนูอะงงมาตลอดเลย อย่างนี้น้องที่น้องงงเพราะเวลาน้องเรียนเนี่ยมาเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขาก็จะบรรยายไอ้แต่ละแบบไว้ แต่เราไม่เข้าใจความแตกต่างงั้นสิ่งที่น้องต้องคิดคือคิดอย่างนี้ คือน้องแยกก่อนว่าเป็นสารใหญ่หรือสารเล็ก เข้าใจปะสมมติน้องเห็นการลำเลียงแบบหนึ่งมาต้องบอกเลยว่าเป็นสารเล็กใหญ่ โอเคไหมแต่ถ้าเป็นสารใหญ่เนี่ยมันก็จะแบ่งย่อยอีกว่าเป็นเข้าหรือออก โอเคไหมและเข้าเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามแบบ ขึ้นอยู่กับว่าเราอะไรเข้าเป็นสถานะอะไร ถ้าของแข็งเรียก phago คือการเขมือบ ของเหลวเรียก pino ถ้าเป็นของเหลวแล้วต้องการความจำเพาะเจาะจง จะใช้ตัวรับพิเศษในการช่วยในการดูด โอเคไหม receptor mediated endocytosis คือการดูด คือการทำช่องดูดสารเข้ามา แต่มีตัวจับสารพิเศษ เรียก receptor mediated endocytosis แต่สารขนาดใหญ่จะใช้ exocytosis ซึ่งรูปเนี่ยอยู่หน้าถัดไปน้อง คือตรงนี้ สามรูปนี้